อ่ะดูกันต่อครับนี่คือนักสู้จากอุซเบกิสถานครับ มิรอนชิก อูเบดุลาเยฟครับ
สวัสดีครับจอมดีเดือดจากจังหวัดร้อยเอ็ดครับ ไม่มีใครไม่รู้จักเขาครับกวนอูอโยธยาไฟจิม
ร้อยเจ็ดสิบกับร้อยเจ็ดสิบสองครับหกสิบสี่จุดห้ากิโลกรัมยี่สิบเจ็ดกับยี่สิบครับ ประสบการณ์อยู่ที่กวนอูครับหกสิบเอ็ดไฟต์ชัยชนะนะครับ และที่สำคัญนะครับต่อยนวม hardcore แบบนี้กวนอูนี่เป็นประเภทต้องโดนก่อนครับ มาดูวันนี้ครับว่าจะเป็นอย่างไรครับ
ก็ต้องประเภทหน้าแดงหน้าเขียวกันนะครับกวนอูครับแต่ว่าเดินเข้าหาครับเดินหามิรอนชุกครับเตะขวาไปก่อนครับทักทายเบาๆ
อ่ะกระแทกซ้ายมาครับมิรอนชุก อ่ายังดู โอ้ยตัดลำตัวสวยครับมิรอนชุก
โอ้แล้วนวมเล็กนี่โดนลำตัวนี่มันเจ็บนะครับทั้งเจ็บทั้งจุกแล้วครับมาแล้วครับหมัดมิรอนชุกครับ จะหนีไปไหนครับโอ้โหอาจารย์พิจิตรบอกนะครับ
<laughs>
แหม
เออจะถอยทำไม
น็อตรันครับน็อตรันครับ
อ่ะกวนอูครับ โดนแข้งซ้ายอีก แม่โดนถีบหน้าอีกเอา
อ่ะสับล่างครับโอ้คืนครับแข้งซ้ายโอ้วนเหมือนเดิมครับมิรอนชุก
เอายังไงครับกวนอูแตกหรือเปล่าครับ
โอ้ยขึ้นก้านคอแม่ back kick โอ้โอ้โอ้ยังไงครับยืนเหมือนจะไม่นิ่งครับกวนอูครับแข้งขาสั่นครับ
อุ้ย โอ้ back kick โอ้ย แต่ก็ยังว่าแหละครับกวนอูครับ กลับมาได้เสมอแต่จะกลับมาตอนไหนแค่นั้นแหละครับ
อ่ะเริ่มมาแล้วครับเริ่มกัดฟันเดินแล้วครับกวนอู
โอ้ยศอกกลับไม่โดนครับติดท่อนแขนโอ้มิรอนชุกนี่แกพลิ้วจริงๆครับ
โอ้กวนอูแกก็เดินครับขอให้โดนครับจะโดนเท่าคือจะโดนอาวุธคู่ต่อสู้เท่าไหร่ไม่ว่าครับ เนี่ยครับต่อยลำตัวแล้วครับมิรอนชุกครับ
เป็นประเภทนักลงทุนนี่ครับกวนอูครับ
อ่ะลงทุนร้อยได้กลับคืนมาบาทนึงก็ถือว่าได้คืนครับอืมลูกนี้ back kick แล้วตัวเองเสียหลักล้ม
หมัดหนึ่งสองตามด้วยแข้งครับมิรอนชุก อ่ะกวนอูเริ่มจะสับล่างได้แล้วครับ จิ้มลำตัว
โอ้โหเดินลงทุนจริงๆครับตัวเองโดนเท่าไหร่ไม่เป็นไรครับขอให้คู่ต่อสู้โดนครับเจอเข่าอีกแล้ว
โอ้มิรอนชุกต้องพลิ้วให้ได้ตลอดนะครับ ถ้าหยุดหรือขาตายเมื่อไหร่นี่ กวนอูจับเป้าได้เมื่อไหร่นี่มีโอกาสเลยครับอ่านโดนซ้ายไปแล้วครับ ขวาลำตัวอีกขวาลำตัวอีกทีนั่นแหละครับ
อ้าวนั่นแหละครับโอ้โห น้ำลายยืดน้ำลายย้อยเลยครับ
โอ้ยทำเขาได้ครับแต่พอโดนบ้างนี่สิครับ
<laughs> โอ้โหนอนแบบนี้ครับลุกไม่ลุกครับมองพี่เลี้ยง
อ้าวยังไหวครับมิรอนชุก โอเคครับ back kick โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวครับ <laughs> กวนอูไม่สนแล้วครับจ้องลำตัวครับ
แม่มีเวียงมากลับหลังครับ แอบยังแข็งใจโต้ครับเตะซ้ายไม่โดนครับเวียงศอกกลับเอาโดนลำตัวอีกแล้ว
โอ้
หมดยกซะก่อนครับ
โห
โอ้ยงอนแงนงอนเงนครับ
โอ้ฟันยางนี่ครับปากเลยครับมิรอนชุกดูครับ จังหวะที่กระทำได้เนี่ยทำได้ดีนะครับดูครับมีขึ้นก้านคอนะครับมิรอนชุก back kick อีกต่างหากครับ
แม่ก็แค่เซถลาไปนิดเดียวครับนี่โดนก้านคอครับแล้วก็ back kick ตาม มีวูบวาบเล็กน้อยแต่ว่ายังยืนได้แล้วมาดูครับหมัดตัดลำตัวครับ สองหมัดนี้ได้เรื่องครับ
นั่นแหละครับกวนอูบอกว่าโดนเท่าไหร่ไม่เป็นไรแต่ผมขอสักทีสองทีก็พอครับเนี่ยครับสองหมัดจริงๆครับ หมัดแรกในบริเวณชายโครงครับแล้วนี่ช่วงท้ายครับ อ่ะยกที่สองครับ มิรอนชุกต้องพลิ้วให้ตลอดนะครับ
เกมน่าจะเดือดแล้วนะครับตอนนี้กวนอูครับล้วงลำตัวแล้วครับเห็นแล้วครับมาโดนลำตัวแล้วยืนไม่ได้แต่ว่าคราวนี้โดนหมัดหน้าครับ โดนไปที่หน้าครับ
โอ้ยสายหัวดอกๆเลยครับเอา ยังไงมิรอนชุก เกาะเชือกไม่เอาครับไม่เอาไม่เอาครับโอ้ย
โอ้โหนี่ก็หน้าตาบวมช้ำเหมือนกันนะครับกวนอูครับกว่าจะชนะ
โอ้ชุดเดียวอยู่เลยครับยกสองครับ
โอ้โหอย่าว่าครับเจอลำตัวเข้าไปนี่มิรอนชุกก็บอกว่ายกแรกนี้แทบจะไม่อยากลุกแล้วครับ
ก็อย่างว่าครับมันจุกครับโอ้มาไหว้ขอโทษครับกวนอู โอ้มิรอนชุกเองก็บอกไม่ไม่เป็นไรครับ <laughs> ผมดูภาพช้าครับนี่ครับหมัดลำตัวหนึ่งหมัดขวาขึ้นบนครับ
โอ้น่าจะจุกตั้งแต่ลำตัวแล้วนะครับแล้วก็ขวาข้างบนนี่ก็เหมือน น้ำปลาน้ำตาลน้ำส้มเลยครับแต่งเติมเลยครับ
โอ้ไปตั้งแต่เนี่ยครับไปตั้งแต่หมัดนี้แล้วครับ เนี่ยขวาอีกสองหมัดนี้ก็แค่เติมเต็มเท่านั้นเองครับ
โอ้โหเชื่อขนมกินได้จริงๆครับ เสน่ห์ของกวนอูอโยธยาไฟยิมนี่เลยครับใครๆก็รอติดตามครับว่าเขาจะชกเมื่อไหร่
By way of technical knockout, red
แล้วก็เป็นกวนอูอโยธยาไฟยิมครับชนะ Knockout ไปในยกที่สองครับ